รัฐวัตจัดให้อีวีต้องขอโทษด้วยนะคะเมื่อเช้าโอเคไม่เป็นไรเดี๋ครัครับผมก็ตื่นเต้นมากมากครับคือจริงๆเมื่อคืนก็แอบนอนไม่ค่อยหลับเพราะว่าแบบจะได้แบบมาเจอแบบว่าพี่ๆทุกคนด้วยอะไรเงี้ยอันนี้พูดจริงๆเลยแล้วก็ ก็ต้องขอบคุณทางพี่นิวเยียกับพี่โบนมากๆเลยนะครับผมที่แบบว่าซัพพอร์ตเจมไม่ว่าจะช่องทางไหนก็ตามแต่รวมถึงงานของบัตตี้เบสตี้ด้วยครับแล้วก็ขอบคุณพี่พี่แฟนๆทุกคนมากๆเลยนะครับผมที่ซัพพอร์ตแบบทุกๆงานแล้วก็รวมถึงงานของบัตตี้เบสตี้ด้วยขอบคุณมากๆครับผมครับผมก็ตอนนี้เหรอครับตอนนี้อ,นนอ,นนอันนี้เราพูดได้ไหมพูดได้โอเคเพราะว่า,าจริงๆมันก็คือ ตอนช่วงนี้ครับผมมันก็จะมีงานแบบว่างานไปอีเวนท์ที่จีนบ่อยครับผมงานอีเวนท์ที่จีนแล้วก็มีงานอีเวนท์ที่ไทยด้วยแล้วก็ช่วงนี้อยู่ในขั้นตอนการแบบว่าการทําเพลงครับใช่ครับการทําเพลงแล้วก็การเทรนเรื่อยๆเลยครับพี่ช่วงนี้ถามถามอะไรถามว่าอะไรครับอ๋อก็ถามว่าเป็นไงบ้างหรอก็ช่วงนี้เหนื่อยครับ เหนื่อยมากแบบว่าก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันออกจากคอมฟอร์ตออกจากคอมฟอร์ตโซนเรามากๆเลยครับแล้วก็เจออะไรแบบหลายๆอย่างที่เราแบบว่าที่เราไม่เคยเจอด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยแบบว่าทั้งแบบคําติชมแบบแล้วก็คือจะพูดไงดีอ่ะประสบการณ์ที่เราแบบไม่ได้เจออยู่ในบ้านเราอะไรเงี้ยครับผมใช่ใช่ครับผม แฟนๆที่นู่นน่ารักมากเลยครับผมแต่เหมือนช่วงเดือนนี้ก็จะอยู่ไทยนานกว่าหลายๆเดือนที่ผ่านมาอะไรประมาณนี้ครับผมแต่ก็ยังมีไปอยู่ครับแบบมีไปเกือบ,บทุกๆเดือนเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่ภ <ปะ S 1> าษาจีนจริงๆช่วงนี้เจมไม่ได้เรียนภาษาจีนเพิ่มเลยแต่ว่าเจมเรื่องที่จะจําได้จากแบบว่าพี่ๆที่อยู่นู่นนะครับแบบว่าไม่ว่าจะเป็นแบบพี่สตาฟหรือว่าพี่ๆทีมงานอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าเขาแบบพูดแล้วเราก็แบบไปจํามาอะไรอย่างเงี้ย มีทั้งคําที่ดีแล้วก็มีทั้งที่คําที่ไม่ดีอะไรเงี้ยแต่ก็รู้ๆไว้อะไรเงี้ยเผื่อแบบมีใครพูดถึงเราเราก็แบบเอ้ยอันนี้มันแปลว่านี่นะอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยไปแบบท่องเที่ยวงแบบต้องมีาแ่ังยังครับต้องต้องมี <laughs> จริงๆครับผมต้องต้องมีเพราะว่าแบบว่าคือด้วยความที่เขาจะพูดภาษาจีนกันเป็นเป็นหลักอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าการที่เราเรียนรู้ภาษาจีนเพิ่มมากขึ้นอย่างเงี้ยมันก็ทําให้เราแบบทํางานง่ายขึ้นแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเวลา นอกเวลาการทำทำงานแบบว่าไปเที่ยวตามห้างอะไรเงี้ยผมจะชอบเดินแยกกับแม่อะไรเงี้ยครับก็แบบก็เผื่อแบบว่าใช้ชีวิตชีวิตรอดได้อะไรเงี้ยใช่ใ,ใ,ใช่ครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็อยากจะบอกว่าเดี๋ยวก็จะมีอ่าน่าจะเป็นอีกงานหนึ่งเร็วๆนี้ไม่ช้าไม่เร็วมากครับผมที่แฟนๆชาวไทยก็จะได้เจอกันอีกเป็นงานใหญ่อะไรเงี้ยครับผม,ม,มครับวันพรุ่งนี้หรอแม่วันพรุ่งนี้มีงานไหม ชอบเช็คงานครับชอบเช็คงานชอบเช็คงานไม่ผมหลายๆคนชอบบอกว่าอะไรนะเร็วๆนี้เท่ากับวันพรุ่งนี้อะไรอย่างเงีย้ยไม่ครับแบบเร็วๆนี้ที่ไม่เท่ากับวันพรุ่งนี้ครับแต่เป็นไอ้เมื่อลือนี้อะไร <laughs> เร็วไปมากกว่าเดิมครับผมแล้วรักอดีตซูเปอร์ค้าผมอ๋อจริงๆนี่ได้ยินข่าวว่าเหมือนแบบเสร็จไปกี่ตอนล้วไม่รู้แต่ว่าแบบ ออแต่ก็ยังพูดมไม่ได้อะไรอย่างี้ครับผมก็อยากจะบอกว่าเร็วๆนี้ทุกคนจะได้ดูกันแน่นอนครับเพราะว่านี่ก็ได้ดูไปแบบบาง,บางส่วนบางแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับทำทำแบบว่าคือทําทุกๆอย่างถึงมากใช่ครับผมไม่ว่าจะเป็นแบบเกี่ยวกับเรื่องสเปเชียลเอฟเฟกเรื่องเนื้อเรื่องหรือว่าการอตัดต่อเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ถือว่าเป็นโปรเจกต์ใหญ่ของทุกคนที่อยู่ในบ้านเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ฝากติดตามด้วยครับซอมไวเวอร์ครับผมเห็นบ้างแล้วครับจริงๆคืออยากดูเต็มๆเ,เลยแต่ว่าพี่ออฟไม่ให้ดู ใช่ครับเขาเขาอ่ะคือเขาก็จะให้แบบเราไปเห็นเองตอนที่แบบว่าไปตัดต่อหรืออะไรประมาณนี้ครับผมเห็นแบบนิดเดียวแต่แบอกเห็นแค่นิดเดียวก็รู้สึกแบบเออชอบแบบโดยคือโดยส่วนตัวชอบหนังแนวนี้แบบนี้อะไรอยู่แล้วครับผมใช่ก็ฝากด้วยครับใช,ใช่ตอนถ่ายทำอเราวิา่งไหนชรตอนถ่ายทอเอาจริงวิ่งทั้งเรื่องเลยจริงแบบว่าทั้งโอ้โหผมกินยับเลยพี่คือ คือคนที่เล่นเป็นคนเองก็วิ่งออแต่คนที่เล่นเป็นผีอะ่ะหนักสุดออใช่แบบว่ามันต้องมีแบบการแบบแต่งสเปเชียลเอฟเฟกต้องมีการวิ่งต้องวิ่งไม่เหมือนคนด้วยต้องวิ่งแบบวิ่งเป็นคนไม่ก็แบบ มันก็แบบว่าเออแบบมีวิ่งวิ่งว่ามีาเวิร์กช็อปว่าคือเราทุกคนทุทุกคนที่อยู่ในกองวิ่งเป็นผีเป็นหมดเพราะว่าต้องเวิร์กช็อปก่อนอะไรอย่างงี้ใช่ครับผม,มโอ้ยพี่ยิงมาแรงมากเลยอ่าผมหลบแทบไม่ทันเลยอ่ะเช้าเช้าอยู่ด้วยอ่ะเกลเปไม่ให้ทุกคนไม่ผมอยากจะบอกว่าทุกคนวิ่งเป็นผีเป็นหมดเพราะว่าต้องเวิร์กช็อปก่อนออใช่พอสุดท้ายทุกคนผมท้าจะก่อนอ่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ต้องไปรอดูเองโอ้ยถ้าวิ่งแบบเป็นท่าเดียวกันหมดมันก็ไม่สนุกไงถาวิ่งวิ่งอยฮะถ้าวิ่งก็วิ่งอย่างนีใช่เหรอไม่ใช่เหรอเกือบเขวเลยเพืยแม้แตอยากจะบอกว่าทุกคนไม่สามารถเดาได้รวมถึงตัวผมเองด้วยเพราะว่าแบบบางบทอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้ใช่ครับแบบเราจะโดนคลิกเชงบทแบบทุกครั้งเลยแบบว่าเอ้ยอันนี้แบบไม่เอาดีกว่านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แล้วตอนสุดท้ายคือทุกคนมันเล่นเยอะมากครับผมไม่คือไม่มีใครรู้ว่าใครเล่นเป็นอะไรตอนจบเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไม่ได้อาบน้ำพูดจริงพูดจริงหรือเป็นเพราะว่าผมไม่ขอดูบทคนอื่นมั้งผมก็เลยไม่รู้ว่าใครเป็นบ้างอะไรเพราะว่ามันเหมือนแบบมีแค่บทของผมมาปุ๊บแล้วก็โอเคจบละแบบไม่ได้ดูของคนอื่นต่ออะไรอ่าเยจบนะกว่าจะลงก็งมตั้งนานรอดแล้วรอดแล้วขอครับแม่ อ้ันนี้เดี๋ยวต้องรอทางบ้านบอกเลยครับผมแต่ว่าจริงๆก็อยากดูพร้อมกับทุกคนอยากดูรีแอคชั่นของทุกคนว่าแบบเออเป็นยังไงอะไรประมาณนี้ครับไม่จริงๆแบบแฟนๆไม่ต้องซ้อมก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแบบเออูลุนทุกวันนี้ก็เป็น ว่าผมกาลังหาอยู่เอ๊ะเขาจะถามอะไรอีกนะคอรเตรียมเตรียมถูกครับผมก็อย่างอื่นเลยนะครับผมขออ๋โอเคได้ครับก็อย่างอื่นเลยนะครับขอฝากอ่าบัตตี้เบสตีด้วยนะคะอยากจะบอกว่าผู้หญิงก็ใช้ได้ผู้ชายก็ใช้ได้คือจริงๆ ทุกคนสามารถใช้ได้หมดเลยรวมถึงตัวเจมเองด้วยนะครับผมก็นั่นแหละครับขอฝากด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนมาก,มากๆเลยนะครับผมที่คอยซัพพอร์ตไม่ว่าจะเป็นทางแบรนด์ของเบสตี้เบสตี้นะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นทางผลงานอื่นของเจมด้วยอะไรเงี้ยครับผมก็ขอฝากติดตามด้วยครับแล้วก็ขอฝากซีรีส์เรื่องซอมไวเวอร์แล้วก็ซีรีส์อื่นๆที่อยู่ในบ้านของดูบันดีด้วยนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับโอ๊ยพี่ๆ <laughs> ตื่นเช้ากันมากเลยเอ่ะ <laughs>